สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงานตำปากเปิดนะคะ มาเปิดสาขาท่าข้ามพระรามสองนะคะ สาขานี้นะคะจะตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันปตทสาขาท่าข้ามนะคะ สาขานี้นะคะนอกจากจะมีอาหารอร่อยๆให้ลูกค้าเราเลือกทานแล้วนะคะ ยังมีมุมเก๋ๆไว้ให้ลูกค้าได้เลือกถ่ายรูปกันอีกนะคะ แล้วก็ร้านนะคะจะเปิดทุกวันนะคะ สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ ยังไงแวะมาแซ่บกันนะคะตำปากเปิดปั๊มปตทท่าข้ามพระรามสองค่ะ